สวัสดีครับเราโอ๊ตกลับมาครั้งนะครับคลิป battle มังกะครับผมวันนี้เป็นเลเซลปะทะ
วาลก้าดาเกส
วาลกาดรักเรสลาเซสึนั่นเองตามกันตัวเลยเดี๋ยวผมจะเป็นไงก็ไปดูกันเลย
อีกแล้ว
Stand up
รายการ
แวนการ์ด
決着の儀を始めるとしよう。スタンドアップ、ヴァンガード。
กูว่าแล้วไอ้เหี้ยปีกแดงไอ้เหี้ยใช้ไม่ได้ก็ว่าทำไมขาย50
โอเค
บาทยังไม่ออก
แต่ซื้อมา 50 บาทมันซื้อนะ50
ไปดิ
บาทมันซื้อนะ
เปลี่ยนไปหนึ่ง มีดีอยู่ มีดีกูไม่ได้ด่าละแต่สึกมันไม่ขึ้นเลย
ขึ้นเยอะเกินเนี่ย กดอ่านยังอ่ะอ่านแล้ว
ฟิวอ่าน
เขียวผม เริ่มดิ
ไป จั่ว ทิ้ง ไปเลยวันอยู่
ก็เดินโจการ์ดหนึ่งใบ3 energy ทิ้งไลท์ โจการ์ด2ใบเริ่มหลังกับไซเคิล ที่อะไรดิโจมตีใส่ vanguard
เฮ้ยกีโตมไม่กะ
critical trigger
เฮ้ย ฮิวฮิวไม่ได้ แล้วจั่ว
ติดไว้ก่อน
ติดไว้ก่อนสวัสดหนึ่งไรเลย
เฮ้ย
โกงวะ
เหมือนเลวิดาเลย เลวิดาไม่ต้องโซ่ด้วย
ไม่เหมือน เอาก็ต้อง จุดต้องตรงไง
เข้ามา
18
โนกาที่ vanguard อุ้ยอุ้ยเลเซลอุ้ย
คิ อุ้ยโอ้
เย็นแม่
โห
เขาเดินจัว ทิ้งมือหนึ่งใบทิ้งคีด้วยไลท์
ต้องกรี๊ดเลเอลกับ Rezael Vita
โชว์เกตต่างกัน3เกต เปิด5คอกิน ไอ้เหี้ยเปิดไม่เจอ ไม่เป็นไรอย่าเพิ่งหมดหวัง เพราะแม้แต่เป็นเพียงแสงเล็กๆแต่ถ้าไม่ยื่นมือคว้าไว้ปาฏิหาริย์ก็จะไม่เกิด ออเดอร์ทำงานจั่วการ์ด2ใบโดดมือ2ใบโดดมากับเทสฟอร์จากนั้นโซบาร์ 1ลืมโดดโทษทีโซบาร์1เปิด5
เฮ้ย เฮีย มันโกงมาเนี่ย
รออะไรอ่ะนิวบิดิโซโค
เฮ้ย
แล้วกูจำชื่อได้ด้วย
จำไม่ได้ได้ไงอ่ะกอง10ใบคิด7ได้หมดตัว
โจมตีสถานการณ์
เฮียที่เรากับ15,000
critical trigger ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> ในการ์ตูนไม่เคยเห็นนะ18 van
เข้าอยู่ครับ
23 van
เข้าหมด
skill ทำงาน โดนปาดหลังไม่ได้ไอ้เหี้ย <laughs> ผ่าน
ไม่โดนปาดจำกัดนะบ้าบอ
3 หุ้ยนี่ไงเฮียสองสามที่เป็นลูกรักทิ้งไซเคิลที่ ไลท์ มูโซโนอุเมชะวาลกาโดรักเลส
วาลิกาโดรักเลส
天下無敵の力を我が手に。ライド、無双の運命者、バルガ・ドラグレス。
ก็สั่งจี้จั่วโดดเบลได้
โบลิดาเอ็กซ์โต
ไป เอาหมอข้างดำ
ครับผม
นี่แหละโลคุเซกูอยู่ตรงนี้ สัตว์เอาเถอะ
เว้ยไอ้เหี้ยเปิดอย่างโกงอะ เปิดโกงไปปะ
แน่นอนครับตรงนี้
อย่าย่องด้วย
ไม่เปิดไปผมไม่คอยแล้วคอไป
อ๋อ โอเค Storm Slasher
เจ้าโคตี
เท่าไหร่
นี่23 21
แล้วกูเสพแบบไม่โอ
ไม่ได้เว้ยไอ้เหี้ย23
15,000
ตายจั่ว โบ๊ะเข้าไป21
แล้วกูเสพแบบไม่โอ
ไม่ได้ อ๋อเป็นห้า23เลยบรรยากาศตัดหน้า
15,000
เนตายตาม
รีซิต ไล่กระจกไว้
ไล่เลยนะ
กระจกเอ๊ะกับตีน โนกาที่แวนการ์ด
เปิดเช็คคีออแวน
อีกอะ
ฮิวออแวน
ชี้พลังแวน โอ้
จบสู้ลุก
ทำไมมันตกแต่ตัวเล่นกูวะเท่าไหร่
ตี 58 2ที ตัวจั่วมาแล้ว
Stand and draw มือเหี้ยอะไรเนี่ยช้า3จี้กัน
เฮ้ยเอาดีๆยังไม่ได้ขึ้นวีต้าเลย
เลไซหรือดีไลโด
俺のターン。救世の翼、天よりここに。奇跡の運命者レザエルにライド。
สกิลทำงานสุ่มเรียกคอเกต2หรือต่ำกว่า ดูก่อนโหลดที่อะไรดีไม่มีที่อะไรเล่นเลย นิวบิริโซโค
โอ้
กากคลิปหาย มือกูโคตรกากเลยไอ้เหี้ย
อย่าเพิ่งด่าเลยครับ
ไม่เป็นไร ไม่ได้เป็นเพียงแสงเล็กๆ
โอ้
ได้อยู่เธอหน้า
น่าจะรอด เอาดิ
เออ ให้ ตัวเหี้ยไม่รู้จะตีใส่บรรยากาศ23โซบาสเปิด4ใช่ป่าวะ
สามหรือเปล่า
แซกเปิด3ถ้ามีเรียกาศถ้ามียูนิต4ใบไง
อ๋อ
เปิดเท่าไหร่วะเปิด 3
เปิดสามหยิบเกรดสองหรือสูงกว่าหนึ่งใบขึ้นมือถ้าเจอสับเด็ก
กูพูดอยู่ภาษา
แล้วก็จั่วหนึ่ง
เฮียชิวตั้ง5,000
ถ้าไม่เจอสับเด็กจั่วหนึ่งไม่เจอไม่เอาก็ได้สับเด็กจั่วได้ไหม
สับวะสับยังไง
สกิลของเซลลูกาออนแจ็คเปิด top deck 2ใบ
เซลลูกาออน
โจมตีใส่ vanguard เลเซล skill โคคาฮาสโต
เฮีย ตีแรงนะครับ
ทำไมไม่ก้มขีด
ขอโทษครับ
กาบุใบเดียวนะไม่ได้ลงกาบุนะ
ใส่ไปเดียวเหรอ ไม่การ์ตูนแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวไปฮิวกาบูทิ้ง
การ์ตูนก็ใส่ใบเดียว
เท่าไหร่
13,000
สองไหน
twin drive first check ได้แล้ว heal trigger กูว่าแล้ว
นี่ทำไมได้
heal กาบูทิ้ง โอ้ยเฮียอะไรเนี่ย พลังให้ดิวบิดิส second check
หรือว่าฮิว
heal ดิ ให้เทสฟอร์โจมตีสมัยการ์ด
เอา คีพลังแวน
skill ของเซริกาออนทำงาน กูเหนื่อยว่ะเฮีย ไม่เคยเหนื่อยเฮียอะไรขนาดนี้มาก่อน
ไม่กล้า
18 28โอเค นิวบิดิส skill ทำงาน ยัดจั่วการ์ดหนึ่งใบ เปิด top deck หนึ่งใบ ไว้ล่าง
เปิด
จบ turn
เมื่อกี้ไป
4 5 6 7 8 9 10 10ใบ
เธอตัวหน้าอะไร
私のターン。この世のすべてを怪人と化し、己が最強を示すがいい。邪竜解放。無双の魔人竜バルガドラグレスラス。
มังกรมาร ไล่พ่าย
แห่งจุดจบอาซีดาฮากา ชาร์จ3จี้
บัดดี้ไฟนิวไดเพิ่งออกด้วยนะครับอาซีดากาเทคโคตรโกง
ลงชูล่า ลงชูล่า เรียออเดอร์
ชื่อ Blessing Warcry
เบซิ่งบอลไฮเปิด7คอตัวที่หน้าเหมือนในบอร์ดหรือหน้าแหวนขึ้น โบ๊ะก็ให้
โบ
เอาอะไรก็ได้เข้าสู่
โอ้โหถ้ากูได้กูชนะละ กูชนะละถ้ากูได้กูชนะละ
ถ้านับจากใบที่กูเปิดกูได้กูชนะเหมือนกัน
เอาโดดเลย
เย็นแม่คิดว่าเลย
เฮีย รีดนอร์มอน
เย้
ตี
ไม่เอามาให้หลังแวนกดเทคได้
เออ ก็หนังไม่ใส่ไปเดียวใส่ไปเดียว
แต่ไม่มี แต่ไม่ได้แล้วหรอ ตอนนี้มึงกี่ใบ
ฮะ
อุ้ย
เฮียแค่เฮียแล้วลง แบทเทิลผมไม่เลยว่ากดเทคชูล่าได้ ตี
เท่าไหร่จ๊ะ
จ่ายสองที่เอาคนนี้ตายซะเลย
เท่าไหร่จ๊ะ
33
33ไม่หรอ
ครับผม
28 33เท่า ไอ้เหี้ยกูไม่มีใบนั้นหรอวะ ไอ้เหี้ยจินตนาการอีกแล้ว
ชูล่าตีไม่กดเทคแต่เข้ากันพอให้บวกอีก5,000 13
โอเค 13
เป็น33
โนกาสฟอนทิเกอร์ฟอนทิเกอร์
ลาสื่อตัวที่ใส่บรรกาศสกิลก่อนดีไทยฐานะทั้งหมด
โอเค
ชูล่าลาสองสองสอง
เวอร์
คนหนึ่งเป็น33 3ได้เทคเฮ้ยสองได้
เพอร์เฟกต์การ์ด
เฮีย เอาวะมือกี่ใบ
ทิ้งเหลือ6ใบ
วินได้
รอเซสึ บายนะ
จบสู้แตนความหนึ่งดีไทยฐานะทั้งหมด อันนี้แวนเป็น
รีซิตครับ <laughs> ได้เป็นวาก้า
วาก้าโดด
โดดมาในภาพเลสแต่ถ้า
แล้วก็แวนเป็นสถานะโซบัสหนึ่ง
มังกรมาร
ลุก
โซบานลุกได้
คนนี้ตายจิ้มไว้ขึ้นมือ
ตายได้ไง
ยิงไร
โอเคก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรเลย
พลัง 33มีความ
38
ดีวายสกิล33 3ไหน
Perfect Guard
เฮีย
อีกเท่าไหร่30,000
30,000กับ43คืนไหน ไม่มี30,000
โอ๊ย
เฮ้ย
อีกใบ30,000
43
Perfect Guard
เฮ้ยเยี่ยรอดเว้ยผ่านแล้ว
Stand and Draw ต้องการละ <laughs> 3 Energy Charge
เฮ้ย
Persona Ride Rezael Vita
เฮ้ย
それだけだ。行くぞ、俺のターン。運命の願い束ねし王よ、白き翼で命を導け。ペルソナライド、奇跡の運命王。レザエル・ビータ。
待っていたぞ運命を。
โจการ์ดหนึ่งใบ ไม่ได้เป็นเพียงแสง
เฮ้ย ไอ้เหี้ยดี
เออ ดูการ์ตูนมา
ไอ้ยิวกับหัวเลย
ยังไม่ได้หิว ปฏิหารจุติดีวาสกิลทำงานสวัสดหนึ่งสวัสดนิวบิลิส
เอามือขึ้น
คิเซกิโคลิน อันนี้ก็คิ
อะเฮ้ย ไอ้เนียนไอ้เนียน
เก็บ critical 5ใบ
เฮ้ย อย่า
เลี้ยงไว้บนกอง
ไอ้เหี้ยอย่าเฮ้ย
มือกี่ใบ
8 9
ไม่มีตัวตีเลยสัตว์
แวนตี
ให้เลเซลโจมตีใส่ vanguard skill ทำงาน counter blast หนึ่งใบ
โอ้ยเหี้ย
โดดหลุมสองใบที่เกรดไม่เกิน van โดดนิวบิลิสกับ
เห็นก็ได้หนึ่งสองรอบ
damage zone โทษที ถ้ายัดเลเซลจะโดดเกรด3ลงใช่ไหม
จะเราเก็บสามแวน
เกรดสามจะต่ำกว่าได้หนึ่งใบ
เหี้ย
จากนั้น skill ทำงาน ยัดเลไซเอล
เหี้ยโคตรเอาพี่
โห3 Energy Buff มัน3ได้ปะ3ได้ใช่
สามได้ดีวัน
เปิด top deck 3ใบ เพิ่มมาโอเค กูนึกอยู่กูเพิ่มมาหรือเปล่าวะ23 triple drive
33เนอะเพิ่มมาแล้วบวกคนละ5,000 5,000
บวก van ด้วยเหรอ
แวนบวก5,000ตามเลเซลในโซน
อ๋อ triple drive first check front trigger second check heal trigger กาบูลงหลุมแล้ว
เฮีย
พลังให้ดิสคอตตี้ third check ได้แล้ว critical trigger กูดูการ์ตูนมา PG ใช่ ส่งมาทั้งหมดให้นิวบิลิส แล้วไงต่อ ตัวที่โดดมาบวก5,000ด้วยใช่ไหม
บอกแล้ว
โอเค สองทีตีก่อน10,000 20,000 30,000 3 43,000 53,000 63,000 สองคลิ
เยอะไว
เอ้ย73,000
เฮ้ยโกกูเหี้ย
ฟอนทิกเกอร์
จี ทิ้ง ทิ้ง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 
มาโชว์โอเวอร์แล้ว
เทคเซริกาออนก่อน เปิด top deck สองใบ เอาอันนี้ขึ้นมือที่เหลือได้กอง skill ของนิว
กดได้เหรอ
กดได้ครับเดียวเท่ากัน
เดี๋ยวเท่ากัน
เราไม่พูดอะไรเฮีย นิวิลิส skill ทำงาน
ใช่
โจการ์ดหนึ่งใบเปิด top deck ไว้บนก็ได้
ตีชูล่าพูดคำนั้นออกมา พูดคำนั้นออกมาตีชูล่าแล้วกูจะใช้ดาบแล้วกูจะหงายแดงแล้วกูจะตีมึงสองรอบ
การ์ตูนไม่ดูการ์ตูนไม่ตีเลียไอ้สัตว์ตีมัน
กูไม่กล้าที่จะคิดเดียวใช่ไหมกูหลอกมึงกูไม่มีหลอกดาบไอ้เหี้ยกูจะเอาแดมหนึ่งคุย
เออ ไอ้การ์ตูนไม่ตีเลียไอ้เหี้ย
เรื่องของมึง จัว เพื่ออะไร
จบหมดยัง
เหี้ยไปดิครับลงหนึ่ง จะตีละ
ไม่ให้
ให้ไม่ตีเลย ตี แต่สองที่ที่ลงไปสาม
เท่าไหร่
เบาๆ33
อ่ะ
ก็เทคไป38
3 3 3 8โอเค no guard heal trigger ทำงานพลังให้ vanguard
เหี้ยโปรเทคไป3 3 8แต่สองที่มันจิ้มถ้าจิ้มชูล่าใช่ปะ
ใช่ห้ามกินตัวเอง
โอ้ย
โกงไป 43
วันการจบไอ้
เท่าไหร่33
35
33ใช่ไหม
ไล่จั่ว
ที่ออกมาแล้วกี่ใบ ในการ์ตูนไม่นับ
ไม่รับนะหนึ่งใบ
ในแดนหนึ่ง
แดมหนึ่งสองใบ สามใบ
แม้แต่เป็นเพียงแสงเล็กๆแต่ถ้าไม่ยืนมือคอไว้ปาฏิหาริย์ก็จะไม่เกิด no guard
Twin drive first check PG second check critical trigger ไม่ลงตัวกัน
ได้ไหมเช็ค ไอ้เหี้ย ปาฏิหาริย์ไม่เกิด กูว่าแล้วทำไมกูหัก
กูเก่งมากกูตัดเก่งมาก
โอเคครับผมก็จบแล้วคลิป battle อากาศนะครับผมเป็นฝั่งวากาดร็อกเก็ตลาเซสึที่ชนะไปนะครับผม meta ใหม่มาแรง
หรอ
มาก <laughs> แค่ผม
แรงมากคิดทุกเธอเลยเหี้ย
ก็ขอขอบคุณสถานที่ครับร้านจะไม่มีการเกมครับผมที่ให้สถานที่เรามาถ่ายทำครับผมแล้วก็ขอขอบคุณ deck จากพี่มดนะครับผมที่ให้เรามาเล่นนั่นเองแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นไรก็ไปดูกันได้เลยสำหรับวันนี้ไม่มีแล้วทุกคนสวัสดีบ๊ายบายชาว